สวัสดีพี่น้องช่อง Simon NL เด้อค่ะเด้อ เบิ่งลูกข่อยมาลักกินสตรอเบอรี่ที่ข่อยปลูกไว้เจ้าเบิ่ง ข่อยว่ามันเงียบเงียบมันไปใส่กันมันมานั่งจอบอันใดกินสตรอเบอรี่ข่อยเบิ่งลูกชายข่อย คักบ่ เจ้าว่า ข่อยอันใดค้าแต่ล้างถ้วยล้างจานอยู่อยู่ในบ้านว่าลูกข่อยหายไปไสมันมาจอบอยู่อันหลังบ้าน เจ้าเบิ่งเพียง บักตัวน้อย มันมากินหยังหูบ่อันสตรอเบอรี่ที่ว่าข่อยปลูกไว้นี่แม่นี่แม่หลังบ้านนี่แม่หน่วยดิบๆเขียวๆสิแม่พวกเจ้าก็เบิ่งโอ๊ยกล่องข่อยแม่ มึงเด้อพี่อะ ว่ามันจะเห็นบ่เงาตัวนี้เห็นบ่สตรอเบอรี่ที่ข่อยปลูกไว้ พุ่นน่ะลูกข่อยอ่ะ จะเบิ่งเบิ่ง สองคนน่ะ พุ่นน่ะหาแล้วหาแล้วเด็ดแล้วใส่ปากเลยบ่ล้างเลยลูกข่อย คักบ่ นั่นน่ะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว น่ะตัวน้อยข่อย พุ่นน่ะ
Mega Asivita.
หาแล้วหาแล้ว บ่เหลือดอกอันไหนสตรอเบอรี่หลังบ้านข่อยบ่พอได้กินสุกทีดอก ลูกข่อยสองคนนี่จอบ ซองหาขุนตัวนั้น เห็นบ่ ก้มหน้าก้มตาหาเห็นบ่ แซ่บบ่เนาะกินดิบๆอะนะ เจ้าว่า <laughs> น่ะ โอ้ยเนาะ เอาหน่วยสุกๆกินแน่ก็ได้ดอกกินแต่หน่วยดิบ บักตัวน้อยลูกข่อยมันมักสตรอเบอรี่หน่วยดิบเด้อค่ะเด้อกินได้โอ้กินได้หลายค่ะ อันนี้หลังบ้านข่อยข่อยปลูกอันสตรอเบอรี่ปลูกมะเขือเทศ ปลูกผักเล็กๆน้อยๆพอได้เก็บกินสตรอเบอรี่กับบ่หลายดอกค่ะแถวเดียวข่อยปลูกสี่แถวน้อยๆมึงเด้อพวกเจ้าเห็นบ่สตรอเบอรี่ข่อยเป็นบ่สตรอเบอรี่ต่างแดน นี่ละหน่วยเขียวๆจังซี่ล่ะนี่ลูกข่อยเก็บกินแต่ว่าลูกแดงๆมันบ่เก็บกินเด้ กินบ่นี่หน่วยสีแดงๆกินบ่กินบ่ โดกลูกดกพี่น้องเอ้ยเบิ่งสตรอเบอรี่ข่อย ซิมอนเอาบ่นี่ซิมอนเอาบ่ ซิมอนเอาบ่ กินบ่สตรอเบอรี่นี่หน่วยสุกแล้วลูกข่อยมันมันบ่มักหน่วยสุกเบิ่งเบิ่งเพียงพุ่นน่ะพุ่นน่ะเด็ดแล้ว ก้มหน้าก้มตาหมุนหากินอย่างเดียว เก็บหน่วยดีปั๊บยัดใส่เข้าปากเลยเด้ออันไหนบ่มีการล้างแล้วอะ แซ่บบ่ กินไปจากโลแล้ว คุณน่ะซองหาจะเบิ่งลูกข่อยมันซองหา คุณน่ะ คุณน่ะจะเบิ่ง เก็บปั๊บยัดใส่ปากปั๊บ มีลูกคนอื่นเขากินก็ยังลูกข่อยบ่สตรอเบอรี่หน่วยดิบนี่ จะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่งหาแล้ว พี่แม่มาเอาเพีย บ่บอกมาเอาอยู่พี่ก็บ่มาเอา
Ik heb
เบิ่งลูกข่อยสิมาเอาตรงหม่องนี้เอาเบิ่งตัวนี้ หน้าเด็ดเอาไปแล้ว คักบ่ เอา
أنا أبا أبا.
หาแล้วบอกให้น้องพี่เด้นี่แม่พี่ หน่วยมันเห็นบ่นี่ก้มหาเบิ่งพี่หน่วยสุกคือบ่กินกันนี่แม่ นี่แม่หน่วยสุกอ่ะ กินหน่วยสุกแน่กินแต่หน่วยดิบละหลายอันไอ้เขียนตั้งรักบ่อยู่เด้ ถ้าคำใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อเด้อภาษาบ้านๆข่อย หกบ่อันส่วนข่อย <laughs> มะเขือเทศปลูกไว้ในใส่ตำสมโอ้ยมะเขือเทศข่อยจะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมะเขือเทศอันอันนั้นเด้ ไว้กินไว้ใส่ตำสมข่อยมันน่ะเห็นบ่มะเขือเทศเมืองนอกรุดแล้วเป็นผุ่มเป็นพวงอยู่ข่อยปลูกไว้ ไม่ตะปอตะแปะ อันนี้มะเขือเทศใหญ่จักหน่อยนึงข่อยสิพาเจ้ามาเบิ่งมะเขือเทศข่อย พุ่นน่ะอ่อนซ้อนน้ำข่อยว่ามะเขือเทศข่อยปลูกไว้สุกแล้วกินกับบ่ทันดกคักดกแน่เป็นพวงเป็นพวงเลยพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งข่อยปลูกเล่นๆได้นี่บ่ได้ปลูกจริงจังปานใด เจ้าเบิ่งพวงนี่สุกแล้วเห็นบ่นี่มะเขือเทศ หลังบ้าน ต้นมันก็บ่ใหญ่ดอกข่อยปลูกสามต้นมึงเสียงสามต้นหน่วยดกดกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ ลูกข่อยบ่หาอันสตรอเบอรี่ดิบให้แน่พะนะโอ้ยเนาะ ผักป้ามันข่อย เอาหาเบิ่ง พี่แม่พี่แม่นี่แม่สตรอเบอรี่เนื้อสุกๆอ่ะ เนี่ยเนื้อสุกแม่นี่แม่ เนื้อสุกเบิ่งเดี๋ยวเจ้าเบิ่งสตรอเบอรี่บ้านข่อย มันก็ดกอยู่ดีนี่ข่อย มักเอาไปกินกับพริกเกลือ ถ้าไม่ตาลายกันเด้อเด้อเดี๋ยวพาจะมากินสตรอเบอรี่บ้านข่อย ปลูกไว้ สี่แถว รสชาติไปเบิ่งเด้อ มันจะออก อืม หวานหวาน สมนิดนิด ลูกไปเก็บกินไปแล้ววะ พี่ เนื้อสุกลูกข่อยมันก็ไปกินมาไหนมันกินเนื้อดิบเนื้ออ่อนเสร็จมันเก็บกิน จะเบิ่งผักข่อยตัดกินจนว่าเหลือแต่ก้าน <laughs> ผักหวานข่อย มันเป็นผักอันไอ้ คล้ายๆคะน้าล่ะข่อยตัดกินเจอเปียงจะไปตาหัวข่อยวะข่อยตัดกินใบมันนะเหลือแต่ก้าน <laughs> เปียงเหลือแต่ก้านมาแล้วลูกข่อยมาลักกินต่ออีกแล้ว เลยเบิ่ง อิ่มแล้วก็สิหาแนวเล่นตัวพุ่นจะเบิ่งลูกข่อย นี่ได้หมองเล่นหมองเล่นทราย วันนี้อากาศดีประเทศฮอลแลนด์ยี่สิบห้าองศา มองเล่นในลูกข่อยบักตัวน้อยเล่นทรายกัน เปิดเบิ่งดู เปิดได้บ่มองเล่นทรายนะ เล่นทรายลูก มื้อนี้ฝนบ่ตกดอกค่ะ เมื่อวานก่อนน่ะฝนตกข่อยไปไสบ่ได้อยู่แต่ในบ้าน ช่วงหน้าเฮ็ดออกจังซี่ล่ะค่ะ โอ้ยเบิ่งใจกับน้ำข่อย หาเล่นแล้ว อันตัวพุ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วกับอันสตรอเบอรี่เด้อค่ะวนไปวนมาจอไปนั่นแหละค่ะ ลูกข่อย นั่นได้แล้วก็ยัดใส่ปากเลยบ่มีการล้าง <laughs> อันนั้นกินอิ่มแล้วเล่นทรายต่อ พุ่นน่ะก้มหน้าก้มตามองเล่นทราย เด็กน้อยปิดเทอมไปไสก็บ่ได้ดอกเด้อค่ะเด้อโควิด หาเลาะๆแลๆแถวหลังบ้านผู้ใดมีหลังบ้านก็ใครแน่มีเด็กน้อย แต่บ้านไผอันอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็ยากอยู่จักหน่อยนึงเดี๋ยวจะอยู่ในบ้านนอกจากพาลูกออกไปเล่นอยู่สวนอันใดสาธารณะของหลวง ข้อยก็นานๆทีดอกพาลูกไปเล่น สวนหลังบ้านข้อยมันก็กว้างอยู่ เล่นได้ตลอด เล่นฮอดอันใดบ่อปลาข่อยพุ่นบ่อปลาข่อยบ่ได้พามาเบิ่งลูกข่อยมันขาปลาตายอีกแล้วตัวนึง ข่อยเงือดหลายว่ะซื้อปลามาปล่อยสี่ห้าตัวมัน จะเบิ่งบัวข่อยปลูกไว้เห็นบ่งามบ่ บานแล้วตัวจะบานแล้วพุ่นน่ะ จะบานแล้วสามดอก งามบ่บัวซาข่อยซาน้อยๆดอกโอ้ดอกนึงจะบาน ปลาข่อยตายไปหมดแล้วเบิ่งมันหายไปไสหมดละข่อยเลี้ยงไว้ปลาท้องเด้สามตัว ข่อยยังลูกข่อยตักมาเมื่อวานนะว่าตัวนึงว่าแต้นมันบ่ทันตายแท้ๆมันตายแล้วบักตัวน้อย เบิ่งสวนหลังบ้านข่อย <laughs> บ่ใหญ่ดอกกันน้อยๆเพราะในนั่งย่างหมูกระทะกินกันผักข่อยก็หกดอกข่อยบ่มีเวลาทางหญ้าบักทั่วเมืองนอกจะเห็นบ่นี่บักทั่วเมืองนอกไปตำสม ข่อยก็บ่ค่อยตำดอกข่อยบ่ค่อยกินตำสมปานใด ผักข่อยมีแต่ข่อยละตัดผักกินเหลือแต่การอย่าตายอยากหัวว่าผักข่อยเหลือแต่การ <laughs> มีแต่หญ้าดอกโอ้ก็หกสตรอเบอรี่ปลูกไว้ลูกลูกข่อยมันมาคัก กินสตรอเบอรี่ได้ทุกมื้อ เพิ่เปิดประตูหลังบ้านไม่ได้ดอกแวะมากินโลด เบิ่งตัวพุ่นลูกข่อย เล่น ข่อยเป็นคนมักอันเพาะพันธุ์ไอ้ต้นไม้อันมงคลเด้อค่ะเด้อเมื่อกี้ข่อยเพาะไว้ ไอ้ต้นไอ้เลี้ยนอันเลี้ยนไหนเด้เศรษฐีเลี้ยนไหน ข่อยเพาะไว้ บ้านข่อยข้างในมีแต่ต้นไม้เด้อค่ะเด้อข่อยไปทางไหนนั่นแหละอันนี้ต้นกล้วยไม้ข่อยเพิ่งจะเพาะต้นกล้วยไม้กระบองเพชร <laughs> อยู่เมืองนอกเมืองเมืองจะเบิ่งข่อยปลูกผัก มันหยังเนาะลูกข่อยมันจะเฮ็ดอีหยังเนาะ เล่นอีหยังเนาะเอ้า อากาศร้อนปานนี้ลูกข่อยยังเสียกันหนาวเลยค่ะ ร้อนคักร้อนแน่ก็เสียกันหนาวตัวนี้เป็นลูกข่อยเป็นคนขี้ร้อน เจอเบิ่งผักซีบ้านข่อยผักซีเห็นเมืองนอก ข่อยปลูกไว้เบิ่งต้นหอม ต้นหอมกับต้นเผือกอันหอมข่อยปลูกได้บ่พอข้าวดอกลูกข่อยมันก็มาดึงออกก็จะเบิ่งเปียงเป็นตาสงสารข่อยว่าผักเมืองนอก <laughs> ข่อยอยากหัวเด้ข่อยปลูกไว้ ปลูกไว้เป็นกันจะเกิดกันจะนั่นลูกข่อยก็มาดึงออกขี้ดื้อขี้ดื้อข่อยบ่ได้กินยังไงที่ดอกแต่ตาเด็กกินมันก็มาถอนออกแล้ว นี่แหละบรรยากาศอันไหนวันดีๆได้ออกมาเล่นหลังบ้าน สวนผักของหกดอกค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆดอกเด้อค่ะขอฝากเนื้อฝากตัวอันไหนรับชมอันไหน Simon กับ Fenna เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจ สู่ต่อไปเดินหน้าจักหน้อยนึงเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่ว่าอันไหนเริ่มต้นใหม่ก็ยังข่อยสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อฮักแพงกันข่อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวๆคือยังบ้านคือยังเมืองเขาดอกเด้อค่ะเด้อข่อยพยายามเฮ็ดคลิปยาวๆอยู่ก็สิเป็นคลิปนี้ละข่อยที่ข่อยจะเฮ็ดยาวเลย เพราะว่าเฮ็ดคลิปยาวข่อยก็มาตัดต่อใช้เวลาตัดต่อหลายบางทีข่อยก็บ่ตัดต่อดอกที่ข่อยก็ลงแบบสดๆไปโลด พวกเจ้าจะเบื่อได้อล่ะเด้อค่ะ เฮ็ดสไตล์แบบคนหัดทำ YouTube ใหม่ <laughs> ย่านฮอตมิมลูกข่อยย่านแมลงทุกอย่างเลยค่ะมิมแมงวันนี่ย่านคักย่านแน่ มื้อนี้บ่มีหอยทากซ้ำถ้ามื้อใดหน้าฝนนี่หอยทากนี่มันสิมาหามันสิมาหาเกาะตามพื้นอยู่โอ้ยตูดจะออกแล้วแฟน่าเอ้ยกางเกงหลวมแต่ว่าลูกข่อยคนนี้มันจอยทุกคน กินได้มันก็จอยจอยมันบ่อ้วนหรอกหุ่นก็ยังพอเขาหุ่นแห้งๆจะเบิ่งลูกข่อยนะจะเบิ่งปลาข่อยบ่ตายได้จังไดจะเบิ่งอย่าเวียนหัวกันเด้อค่ะเด้อ ข่อยใส่ระบบถ่ายแบบสดๆร้อนๆ บักตัวนี้ล่ะลูกข่อยนี่ๆๆมันเอาแนวนี้ล่ะไปตักตักจนว่าตักหัวตอนปลาข่อยมาพอ มันจะเป็นใส่หูว่าจะว่า มันจะเป็นหดน้ำทรายมันแล้วพุ่นน่ะ ผู้ใดที่ว่าฟังภาษาไทยบ่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อข่อยบอกภาษาไหนไทยบ่ค่อยเก่งแรง <laughs> อย่าถือสาข่อยเด้อ พูดบ่น้ำแล้ว อันนี้ใส่ระบบอันมือถือ บ่ได้ลงทุนถืออันไหนแนวอันจับมาขอกระทายแบบจังซี่ล่ะ หดไปหดมาตักไปตักมาในปลาท้องตายซะเด้อ ดึงออกดีๆเด้อขนาดเอ้ยหนีบมือเด้น่ะเบิ่งลูกข่อยตัวน้อยมันบ่ปนกับอันสตรอเบอรี่ดิบเลยค่ะ หมุนอยู่นี่ล่ะสตรอเบอรี่ข่อยกินแทนเขาได้เลย เล่นไปกับก้มหาหิวไปหมดแล้วสตรอเบอรี่ดิบเดี๋ยวมันกินกัน เปิดอันนี้ออกแน่ข่อยเปิดอันนี้ให้ลูกข่อยก่อน มันหันแคบโพดมองเล่นเบิ่งดูจะเปิดให้ใส่เบิ่ง มันจะหนีบคอคนเด้นี่เอา เรียนรถบัตตาที่นี่อันนี้เรียนยังขายของที่หน่อยอีกแล้วเฮ็ดอีหยังกินอีกเนาะแฟนน่ะ ผสมทรายใส่น้ำอีกแล้วเฮ็ดขนมโคกวะ ข้างๆบ้านข่อยเสียงดังกับเขาเฮ็ดบ้านไหม ประเทศฮอลแลนด์ส่วนมากจะเป็นเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันบางทีก็คนเขาก็มีบ้านกันแต่ว่าเขาอยู่ออกไปข้างนอก เขาก็พากันซ่อมแซมบ้านกันนะ เฮียแล้วเฮียแล้วลาดแล้ว มันจะย่อยใส่ดากเด้อนะ ปันได้หมดมือละอันของเล่นเด็กน้อย เฮ็ดอีหยังอันในซีมอนเอ้ย ทรายนี่ข่อยซื้อมาใส่เด้อค่ะเด้อบ่ได้ไปมาจากทะเลดอก ซื้อมาอันใดเทใส่ให้ลูกเล่น เด็กน้อยอันใด พ่อแม่เฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาก็ซื้อทรายจังซี่ล่ะค่ะมาให้ลูกเล่นอยู่หลังบ้าน ข่อยมีเวลาว่างแต่พอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ไปหาพาลูกเที่ยวได้นอกนั้นข่อยก็เฮ็ดงานขายของออนไลน์คือยังสมุนสวินข่อยล่ะ เป็นอีหยังแมงวันได้นะ
Maar ik zeven, ik zo,
ใส่
zo.
นี่ก็นี่เดียวตัก จะไปแย่งน้องที่หยังนี่เดียวตักเนี่ยของไผของมันข่อยซื้อมาให้คนละแล้ว แค่นั้นเด้เออ เอาเล่นไปโหลดงอมแงมงอมแงมไปจังซั่น ถ้าผู้ใดเบื่อหน่ายคลิปยาวๆก็เบิ่งให้ข่อยจักกันสามนาทีสี่นาทีนะเด้อค่ะเด้อเพราะบ่เป็นไอ้สเต็ม เพราะว่าช่องของข่อยเขาไปเบิ่งข่อยบ่อยากเว้าหลายเด้อค่ะเด้อที่ว่าเพื่อนใหม่เขามาขอเป็นเพื่อนมันขึ้นสแตมหลายๆโพดข่อยจะไปในปลดล็อกให้เขาเจ้าอยู่ บ่ทันมีเวลาไปปลดล็อกให้เขาเจ้าอยู่มันหลายโพด ข่อยขอไปเบิ่งเมื่อคืนนี้ว่าข่อยว่าบ่แม่นจะในสามสิบคนพุ่นเตียในติดสแตมไว้อยู่ห้องข่อยข่อยจะไปปลดล็อกให้เขาเจ้าอยู่ เบิ่งให้ข่อยจักกันเกินจักสามนาทีสี่นาทีก็ยังดีเด้อค่ะเด้อมันจะบ่ได้ขึ้นติดไอ้สแตมหน้าอันในช่องข่อย เอาโยนใส่ลูกตากันเด้อนี่ มื้อนี้บ่เต้นแต่เพลงเต้นบ่เออซิงเงินบ่แฟนน่ะ
Oh, ik vond die ene lijkt mama.
ร้องเพลงแล้วลูกข่อยมาคักเรียนละร้องเพลงก็เรียนเต้นได้ลูกข่อยซิมอนอย่าโยนเด้ออย่าโยนเด้อมันเข้าลูกตาพี่แฟนน่ะเด้ บ่แม่นบ่แม่นว่าธรรมดาเด้ซ้ายนี่เข้าลูกตานี่ว่าล้างออกยากคือหยังนี่ตัว
Ik maak het daar.
เรียนนำกันดีๆเด้อ ลูกข่อยเรียนนำกันกันยองกันคือเก่าล่ะยองกันห้องให้ธรรมชาติอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน ฟังภาษาไทยก็รู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่เด้อค่ะเด้อข่อยส่วนมากจะสอนลูกเป็นภาษาอีสานมากกว่ามันจะเข้าลูกตาพี่พี่แฟนนาแล้ว ซิมอน มันจะเข้าลูกตาพี่แฟนนาหูจักบ่ ลูกตา ฟังได้ก็บ่รู้เรื่องหรอกค่ะลูกข่อย เล่นงอมแงมงอมแงมอยู่นี่แหละสองอันพี่น้อง มื้อใดอันใดได้ไปทะเลนี่ว้ายมาคัก ปวดบ่เลี้ยงทะเลหูสั้นติงลิงเลยเหรอลูกข่อย
Kijk maar, kijk de bol.
ใส่
Kijk.
บอกข่อยมอง ต้นไม้ต้นไม้มีอีหยัง
Heel goede bol. Kijk maar, mijn heel goede bol.
อันบอกว่าต้นไม้ดีๆ
Maar kijk, heel goede bol.
ใส่ข่อยอยู่ส่องไปเบิ่ง ต้นไม้ต้นเนี้ย บ่เห็นมีหยังเลยก็มีแต่ท้องฟ้าสีฟ้าๆสิแล้วต้นไม้มันก็หวั่นไหวไปจังซั่นเด้ งามบ่พวกเจ้าท้องฟ้าสีฟ้าฟ้า
Saan, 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 saan.
บอกข่อยมองข่อยก็มองตาไปจังซั่นล่ะ
Biron, biron.
บ่เห็นมีหยังจักอย่าง
Ja, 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 ja. Nee, ja.
เอาเต้นดิเต้นนะเต้นดิติ๊ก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 เลย
Go,
บางทีข่อยร้องเพลงสิลูกข่อยก็เสียสินเต้นเด้ค่ะเด้อ เอาติ๊ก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  Simon Fenna
Ja, ja.
เอาติ๊ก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 เขียนเป็นบ่ติ๊ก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 ว่าลูกข่อยบางทีก็เสียเสียงเสียเสียงก็ยังข่อยนั่นละ ข่อยละมักคำขัน อย่าถือสาข่อยเด้อค่ะเด้อเจ้าของข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะ คำขัน สไตล์ไอ้ Simon NL channel ลูกข่อยซื้อ Simon เด้อค่ะทุกคนนี่ซื้อ Simon คนนี้ซื้อ Fenna ตรงแม่ซื้ออันฝนเด้อค่ะเด้อบ่ได้ซื้อ Simon บางคนก็เรียกผิด เพราะว่าข่อยบ่ค่อยได้เว้าอันว่าอันไหน อันซื้อหยังเพิ่นก็เลยเอิ้นแต่ Simon ไปตักน้ำอีกแล้วเบิ่งเด้อลูกข่อยจะว่า จะเบิ่งนี่จะเบิ่งหลักฐานเห็นว่าหลักฐาน
Mama.
เดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อนพุ่นน่ะหลักฐานจับหลักฐานก่อน หลักฐานสำคัญบ่ปลาว่ะข่อยมุนเองแง่ ข่อยว่าดอกบัวข่อยว่าจะตายพร้อมแล้วเดี๋ยวเบิ่งเด้อสองพี่น้อง ดอกบัวกับสิยองเอแลจะเบิ่ง เออเอามาตากแล้ว แล้ว เมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้เห็นมาเบิ่งลูกข่อยยองป้าข่อยตายลอยแองแรงอะไรเลย ซันสเตล ลองที่ยังลูกหูดอกลูกข่อยลูกชายข่อยมักห้องลองมาจากโรงเรียนแล้วสงสัยครูสอน มันลองดีดี เด็กน้อยอยู่ฮอลแลนด์อันไหนเขาโรงเรียนสองขวบอันเริ่มเริ่มแรกเลยค่ะอนุบาล ลูกข่อยเขาโรงเรียนสองขวบ เขาบ่ได้ในบังคับอันให้ต้องเข้าสองขวบด้วยค่ะอันในอยู่ประเทศนี้คือว่าแล้วแต่บางคนเขาก็เริ่มสี่ขวบสองขวบก็ดีขึ้นกันค่ะอันในไปฝึกสมองเรียนรู้เล็กๆน้อยๆโรงเรียนจะได้มีหมู่ไว้ลูกข่อยมักหมู่มักพวกครับ ขาดหมู่บ่ได้ไปโรงเรียนนี่ดีใจปันถึงแล้วมันถึงแล้วเพราะว่า ก็ได้เล่นได้หัวได้คุยกับหมู่ลูกข่อยสิมักคุยมักเล่นบ่ค่อยมักอยู่ซื่อเด้อค่ะเด้อบ่มักติดอันมือถือบ่มักติดอันในพวกอหย่างที่ว่า ที่ว่าเด็กน้อยคนอื่นเขาติดกันนะลูกข่อยมันบ่ค่อยติดลูกข่อยมันมักเล่นนั่นพวกอันที่ประกอบเล่นข้างนอกแน่ไปธรรมชาติจังซี่เด้อค่ะ ข่อยพยายามมันให้มันเบิ่งโทรศัพท์เราให้มันเบิ่ง YouTube จังซี่มันก็บ่ค่อยเบิ่งมันเบิ่งแต่พวกแมวพวกแมวพวกไก่พวกหนูอหย่างที่ว่าเป็นสัตว์มากมักเบิ่งจนว่าช่องเดียวเป็นสามสี่รอบ มักคักพวกเป็นแมวเป็นหมานี่ เอาแล้วโยนไปแล้วซันสเตียวอีหยังก็ได้โยนคูถังไว้จังซั่น
Deal.
แฟนหน้าชั่วสายดือเอวร้อยแล้วปฏิโท
Deal.
ดากสิรุดแล้ว ดากสิรุดแล้วเป็นกางเกงขึ้นแน่ เห็นบ่นี่ดากสิรุดแล้วจอยละลายกินเส้นละลายจนว่าจอย เปิดบ่ได้ดอกอันของเก็บของ ขอขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปให้กำลังใจช่องน้อยๆของข่อยในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์ก็ได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเป็นแรงใจให้ข่อยแน่เด้อ บ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.